3 โมง แม่นได้แล่นขึ้นมา
อ้าว ฟังเบิ่งมันสิเป็นแนวใด คนเฮาเกิดมาก็บ่มีหยังดอก ว่ามาบวชมาเฮียนแล้วก็จักบวชหยังเฮียนหยัง ประพฤติปฏิบัติแนวใดก็บ่จักอยู่ บวชมา3 ปี 5 ปีห่มผ้าจีวรก็บ่ฮู้จักฮอดปฏิสังขาโย กินข้าวก็บ่ฮู้จักฮอดปฏิสังขาโย นอนก็บ่ฮู้จักฮอดปฏิสังขาโย กินโคกกินเป๊ปซี่สูบหวานสูบยากินกาแฟฉันกาแฟก็บ่ฮู้จักปฏิสังขาโย ยามสวดก็สวดไปอยู่ดอกทำวัดก็ได้ แต่ว่าบ่ฮู้จักคำแปล บ่เคยอ่านคำแปลเบิ่งว่ามันแปลว่าหยังสวดก็สวดไปซื่อๆ เหตุจังไดก็ทำนกแก้วนกขุนทองนี่จ้ะขอกินได้กล้วยอยู่หั่น คนเฮาเกิดมาก็บ่ว่าสิมาเอาพวกตักเอาโลดเอาบักจกขุดเอาโลดเอาเสียมขุดเอาโลดบุญบาปกรรมเวรก็ได้ มันต้องเฮ็ดด้วยความภาคความเพียรความสัตย์ความจริง ปฏิสังขาโยนิโสจีวรังแปลว่าหยัง ก็บ่เคยอ่านเบิ่งคำแปลมันมนต์พิธีแปลก็เต็มมาเต็มมาอยู่ก็บ่ฮู้ซ่า คันว่าอยู่วัดอยู่ว่าบ่มีวัดย่ามไปเมืองพระซื้ออยู่ลอตเตอรี่วัดหนังสือมนต์แปลก็พอซื้อ ลอตเตอรี่แผ่นละ80 บาทเขาขาย100ก็ยังไปซื้อเสยอยู่วัดหนังสือสวดมนต์แปลเล่มละ30 บาท 40 บาทบ่ยอมซื้อมาอ่าน นั่นสิได้หยังละบวชเขามา3 ปี 5 ปี บวชเพราะเป็นพิธีก็ขึ้นสวรรค์เพราะเป็นพิธีตกนรกเพราะเป็นพิธี ที่ให้ได้มรรคได้ผลมาเชยมาชมเป็นครูบาอาจารย์ในอนาคตการอันไกลอันไกลก็บ่มีทาง ก็ย้อนบ่ฮู้จักหยังบ่ฮู้จักคิดจักนึก สวดก็สวดไปซื่อๆบ่ฮู้จักโอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่โต เหตุจังไรคนเฮาเกิดมาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วมันก็ต้องมีอัตมีธรรมเป็นของเจ้าของสันจวนสิไปอาศัยตั้งแต่ตำรามันก็สิ ไปขี่ไปเหี่ยวก็สิจะพายตำราไปนำบ่ ขี่เหี่ยวก็มีคำเว้าคำว่าคือกัน ย่ำเหี่ยวย่ำนางถ่วมคือเว้าว่าจังไดเคยเว้าจักเทื่อบ่ เคยพิจารณาจักเทื่อบ่ อาจารย์น่ะเว้าเด้ การนั่งถ่วมปั๊บกันนี่เป็นการบำบัดเวทนาที่ทำให้เกิดทุกข์ หากไม่ได้บำบัดเวทนานี้ทุกข์นี้ก็จะไม่หาย อาจทำให้กองธาตุกองขันธ์แปรปรวนไปสู่เวทนาอื่นจนถึงกับกองธาตุกองขันธ์นี้แตกดับได้ หวังความอยู่เป็นผาสุกจะเกิดมีแก่กองธาตุกองขันธ์นี้มุตตังกะลีสังมุตตังกะลีสัง นั่น ขนาดฉี่ขนาดเหี่ยวก็ยังมีคำเว้าคำจา บ่ว่าสิบ่มีคำเว้าคำจาเป็นการปฏิบัติธรรมถ้าเฮาบ่เฮ็ดจังซี่เฮาสิเอาหยังมาเป็นหลักฐานในการปฏิบัติธรรมของเฮา สิมีตั้งแต่ ฟังเพลงเบิ่งหนังอ่านหนังเขียนหนังสือมวยไปจังซั่นบ่ มันจังสันมันก็บ่ได้หยังแล้วมันก็ได้นรกเนี่ย ขั้นเฒ่ามาแก่มาก็ตีว่าหูบ่ดีตาบ่ดีย้อนบ่ฟังอัดบ่ฟังธรรมบ่เบิ่งอัดบ่เบิ่งธรรม มันก็พ่อยกินข้าวกินน้ำของชาวบ้านเขาฟรีๆไปคือบ่ได้ประพฤติปฏิบัติหยังมีแต่ห่มผ้าเหลืองมันเป็นบุญหม่องใดห่มผ้าเหลือง ผ้าเหลืองมันมีบุญบ่มันมีบุญยุ่นแล้วผ้าเหลืองผ่ากาสาวพัดผ่าธงไทยพระอรหันต์คล้องข้อผ่าพระพุทธเจ้าให้มา ยามที่ตกนรกก็ถอดผ้าเหลืองออกเอาไปพาดเหล้าเล็กเพราะว่า เหล้าเล็กถอดต้นเผาต้นตาลก็ขาดมือละ3ต้นที่ต้นเพราะว่า นิทานปรำปราเพิ่นเว้าไว้ว่ามา กับฟังเบิ่ง ถ้าบ่ปฏิบัติมันสิเป็นจังไดกินก็ต้องปฏิสังขาโยนิโสปิณฑปาตังกินหยังก็ตามแม่นสิกินในบาตรนอกบาตรก็ต้องปฏิสังขาโยคือเก่ายถาปัจจยังคือเก่า บ่อนว่าบ่เหตุบ่มีพิจารณาว่าไปก็ว่าอยู่เด้เถียง ว่าอยู่นั่นเด้ไปสวดตอนเช้าตอนทำวัดสวดตอนเช้าตอนทำวัดมันก็บ่ทันได้กินข้าวอยู่มันสิมีสติได้แนวใด นอนยามกินฮอดยามเสพสองเวทนาฮอดยามปฏิสังขาโยกับปฏิสังขาโยจันตัว บ่ซั่นมันสิได้หยัง บ่มีสติถ้าว่าภาวนาฝึกสติเอาซั่นสิเอาหยังมาเป็นภาวนาละบาดเจ้าของบ่ได้กินข้าวไปทำวัดเช้าสวดปฏิสังขาโยคือจังเขาสวดก่อนกินตอนให้พรนั่นก็ยังไข้แน่ อันนี้บางหม่องบางบ่อนบ่สวดสวดตั้งแต่ตอนทำวัดเช้าโลดมันก็บ่ถูกแล้วมันต้องกินไปน้ำพิจารณาอาหารไปน้ำการปฏิสังขาโยนั่นแหละคือการพิจารณากะเบิ่งเอาจี้คำแปลมันน่ะ บ่ได้ฉันเพื่อ แนวอื่นฉันเพื่อบำบัดเวทนา กินของปฏิกูลโสโครกกินของเน่าของเหม็นเข้าไปก็ยถาปัจจยังธาตุปฏิกูลเลสัญญา ของเน่าของเหม็นกินเข้าไปก็ยถาปัจจยังปวัตตามานังไปจี้ อยู่ในหนังเขียนหนังสือก็มีอยู่วัดบางหม่องบางวัดเพิ่นก็บ่สวดดอกว่าครูบาอาจารย์เพิ่นบ่พาสวดแต่ว่าบางวัดบางหม่องก็สวดอยู่แต่ว่าสวดจะย่ามตอนทำวัดเช้า ผู้สวดก็สวดไปอันฮอนย่ามฉันจริงๆแล้วตามจริงมันต้องมาปฏิบัติตอนย่ามฉันมาสวดตอนย่ามฉันพี่ เพิ่นฝึกเพิ่นหัดเพิ่นให้สวดให้มันได้ทองให้มันได้ซื่อๆตอนทำวัดก็ได้ ฮอนย่ามลงสนามก็ทำนักมวยนี่เรา เขาซ้อมอยู่วัดอยู่เขาซ้อมอยู่ค่ายอยู่เวทีเขาก็บ่ได้ใส่น่วมบ่ได้ถอดเสื้อ เขาจะซ้อมจังไรเขาก็ซ้อมขันขึ้นเวทีละเสื้อก็ต้องถอดนุ่งส่งตัวเดียวใส่ หยังใส่หยังใส่น่วมใส่หยังพร้อม เพราะฉะนั้นแล้วการปฏิบัติธรรมมันก็ต้องมีสติมีปัญญา บ่ว่าสิฝึกตั้งแต่สติอย่างเดียวปัญญาบ่เกิดก็บ่แม่น ไหว้พระสวดมนต์คือกันการกราบการไหว้ก็บ่มีคำเว้าคำทองในจิตในใจกราบก็กราบไปคือพับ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 โง่หัวนำกับว่าท่านผู้ใดเขามีคำเว้าคำทองก็ได้ อาจารย์กราบพุทธังวันทามิสาธุข้าพระพุทธเจ้านมัสการคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์สืบๆกันมา เนี่ยมันก็เลยสาแน่บาดนี้ ขั้นว่าธรรมังวันทามิสาธุข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระธรรมขันธ์สืบๆกันมา กราบพระพุทธกราบพระธรรมก็ต้องมีคำบอกสังฆังวันทามิสาธุข้าพเจ้านมัสการคุณพระอริยสงฆ์ทุกๆรูปสืบๆกันมา พระสงฆ์ก็ได้สังฆังก็ได้ หูพระพุทธเจ้าหูพระธรรมตู้หนังเขียนหนังสือหูพระสงฆ์หูพระอริยสงฆ์ห่ออยู่มองไหนทรงใจไปหมด พุทธังวันทามีหูพระพุทธรูปโตมูบูชาก็ทรงใจไปกราบไปไหว้เพิ่นอยู่กุฏิกุตังอยู่หม่องอยู่หม่องเต้าห้าก็ทรงใจไปกราบเพิ่น วัดใหญ่ๆพระดังๆคือจังหลวงพ่อโสธรพระพุทธชินราชจังสั่นก็ทรงจิตทรงใจไปกราบเพิ่น พุทธังวันทามีเพิ่นเป็นพระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นพระพุทธรูปเพิ่นเป็นพระปฏิมากรกกราบกันนึกกันคิดถึงระลึกถึงบุญคุณเพิ่น ธรรมังวันทามีโตมูสั่งหนังสืออยู่ไสตู้พระไตรปิฎกอยู่ไสหนังเขียนหนังสือธรรมาหนังสือสวดมนต์ว่างอยู่ไสก็ทรงจิตทรงใจไปกราบ บ่อนว่าซื่อๆทรงจิตทรงใจไปพร้อม สังฆังวันทามิก็หูพระอริยสงฆ์หูครูบาอาจารย์เฮาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาหอยอยู่หม่องใดก็ทรงใจไปหมด วัดเพิ่นอยู่ไสหม่องนู่หม่องเศร้ากุฏิกุตังเพิ่นอยู่หม่องใดก็ทรงใจไปหมด บ่อนว่ากราบตั้งแต่อยู่หม่องเจ้าของกราบหม่องอาสนะเจ้าของนั่งนี่เพิ่นเอิ้นปฏิบัติ ปฏิบัติแบบมีสติมีปัญญา เฮ็ดนี่เฮ็ดเพื่อฝึกสติบวชเพื่อบวชฝึกสติสอนให้เพื่อธรรมะให้เจ้าของเพื่อให้เจ้าของมีปัญญาเกิดปัญญาในจิตในใจขึ้นมาที่เฮาได้สวดมนต์พุทธังธัมมังสังฆัง เฮ็ดเพื่อหยังเฮ็ดเพื่อความหลุดความพ้น แม้แต่สติบ่มีมันสิเอาหยังมาหลุดมาพ้น กินก็กินซื่อๆนอนก็นอนซื่อๆปฏิสังขาโยนิโสเทนาสนั่งก็บ่เคยว่าหม่องอยู่หม่องนอนก็ได้ อาจารย์เฮ็ดเบิดทุกสิ่งทุกอย่างก่อนสินอนลงก็ปฏิสังขาโยนิโสเทนาสนังซะก่อน พิจารณาความตายซะก่อนก่อนที่มันสิบ่ได้พิจารณาอีกเชื่อมันตายตอนคืนนี้ครั้งสุดท้ายของการนอน อาบน้ำอาบทากินข้าวกินน้ำฉันกาแฟฉันโกโก้น้ำหวานโคกเป๊ปซี่สูบบานสูบยาหยังก็ต้องมีสติหมด ขนาดถูสบู่อาจารย์ก็ยังปฏิสังขาโยนิโสคิลานะแปรงฟันก็ยังนี่ปฏิสังขาโยนิโสทละนิโสคิลานะเอาสารสมถูขี้แหลกซื่อๆก็ต้องปฏิสังขาโยนิโสเตคิลานะเฮ็ดเบิดทุกสิ่งทุกอย่างกินโคกินกาแฟสันโคสันกาแฟสูบหวานสูบยาปฏิสังขาโยนิโสคิลานะหมดทุกอย่าง ฝึกหัดเจ้าของแต่ปานนี้ก็ยังบ่ได้อัดได้ทำอยู่ ขนาดบ่เฮ็ดมันสิได้หยัง เฮ็ดปานนี้ก็ยังบ่มีอัดมีทำอยู่คันบ่เฮ็ดมันสิฮู้จักคิดจักนึกบ่ มันก็สิเล่นแต่โทรศัพท์เล่นเฟซเล่นไลน์อยู่หั่นตัว คู่มือเนี่ยมันแฮงหลายพระผู้ละเครื่องสองเครื่องพุ่นน่ะแต่ละวัดละว่าก็บ่อึดพระบ่อึดโทรศัพท์ หาเงินเติมโทรศัพท์นำก็บ่ทนโทรไปขอพ่อขอแม่พุ่นเติมให้ เหตุจังใดเฮาเกิดมามาบวชมาเฮียนมาประพฤติปฏิบัติน่ะกินก็ต้องมีคำว่าขี้ก็ต้องมีคำว่าเหี่ยวก็ต้องมีคำว่า กราบพระกราบ ครูบาอาจารย์กราบพระพุทธเจ้าก็ต้องมีคำว่า บ่อนว่าเดินจงกรมแล้วเดินทองตั้งแต่พุทโธจะคือไปซื่อๆพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ถามเจ้าของเบิ่งที่ละรู้อิหยังตื่นอิหยังเบิกบานอิหยัง ถ้าว่าเจ้าของบวชเจ้าของเป็นพระก็ได้ถ้าว่าเจ้าของปฏิบัติธรรมก็ได้ ถามเจ้าของเบิ่งที่ละว่าเฮ็ดแต่คู่มือคู่เว้นนี่ปฏิบัติมาบวชมา3 ปี 5 ปีมันได้หยัง ถ้าบ่ฮู้จักคิดบ่ฮู้จักนึกมันสิปฏิบัติธรรมในแนวใด มันมีตั้งแต่สิไปว่าโยโซสวาคาโตนั่นบ่ นั่นจังซั่นบ่มันจังสิเป็นการปฏิบัติธรรม แปลเบิ่งในแม่คำแปลคำบอกคำจาพระพุทธเจ้าเพิ่นหมายความว่าจังใดให้เฮามีสตินั่น สติ สัมปชัญญะสติก็คือความระลึกได้สัมปชัญญะก็คือความรู้โตการฝึกสติการฝึกสัมปชัญญะนี่เฮ็ดเพื่อหยังเฮ็ดเพื่อให้เกิดปัญญานั่นการหลุดการพ้นเป็นแนวใดมันกับหลุดพ้นโดยปัญญา บวชเฮ็ดหยังบวชบ่หวังหลุดหวังพ้นปฏิบัติธรรมเฮ็ดหยังปฏิบัติบ่หวังหลุดหวังพ้น เฮ็ดเพื่อให้เกิดปัญญาคันหลุดพ้นหลุดพ้นโดยหยังหลุดพ้นโดยการนั่งสมาธิเจโตวิมุตติหลุดพ้นโดยปัญญาการปล่อยการว่างการเข้าถึงธรรมหรือที่เอาหลุดพ้นโดยตำราบ่ ตำราวิมุตติก็บ่มี สัญญาวิมุตติก็บ่มีสัญญาคือความจำหลุดพ้นโดยความจำก็บ่มีหลุดพ้นโดยตำราก็บ่มี ปัญญาวิมุตติเท่านั้นเจโตวิมุตติเท่านั้นจังที่หลุดพ้นได้หลุดพ้นสองอย่างก็เป็นอุภโตภาคาวิมุตติหลุดพ้นสองอย่างเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติตำราวิมุตติอ่านตำรามากก็บ่สามารถหลุดพ้นได้เห็นบ่มหาเขาเรียน เขาก็ยังบ่ได้เป็นพระอรหันต์เบิดทุกรูปทุกองค์เขาก็เป็นแนวบ่เป็นแนวคือจังหลวงปู่มหาบัวนี่เพิ่นก็เรียนเพิ่นก็ปฏิบัติ เพิ่นก็ได้เป็นพระอรหันต์นั่นคนมีปัญญามันก็เป็นอย่างนั้นเพิ่นก็หลุดพ้นโดยเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติไป อันนี้เฮียนมากก็เฮียนอยู่หั่นน่ะได้เป็นปอท่อนั่นปอท่อนี่ก็บ่ได้หยัง ย้อนหยังย้อนมันมองข้ามความละเอียดของธรรมไปธรรมเป็นของละเอียดอ่อนแทรกซึมเข้าไปได้ในเม็ดหินเม็ดทราย แทรกซึมเข้าไปได้ในผมขนเล็บฟันหนังแทรกซึมเข้าไปได้ในกายวาจาใจ แทรกซึมเข้าไปได้ในการประพฤติการปฏิบัติการโยนิโสมนสิการพิจารณาโดยแยบคายไว้ในใจ มันเป็นจังไดบัดคำว่าโยนิโสมนสิการพิจารณาโดยแยบคาย เจ้าของบ่โยนิโสมันสิไปได้หยังล่ะแค่ปฏิสังขาโยนี่ก็ยังเฮ็ดบ่เป็นแล้วบ่รู้เรื่องแล้วบ่เข้าใจแล้วสิไปเอาหยังมาขากิเลสกิเลส1,500ตัณหา108มันหาเห็นหมดทุโตบ่ ถ้าหูจักปัญญาตัวเดียวมันก็ฆ่ากิเลสได้ถ้าบ่หูจักปัญญามีแต่สัญญามีแต่สังขารมีแต่วิญญาณมีแต่ขันธ์ห้าอยู่ซื่อมันก็อยู่นำขันธ์ห้าซื่อๆมันสิไปได้หยัง เกิดมาแล้วแก่ก็แก่มาแล้วเจ็บก็เจ็บมาแล้วตายก็ตายไปแล้วบ่จักอึดบวชก็ได้บวชสึกไปแล้วก็บ่จักอึดคือกัน มีทั้งดีมีทั้งชั่วในการประพฤติการปฏิบัติธรรม ธรรมคู่มือนี่ก็บ่ว่ามันสิบ่มีธรรมก็หลากหลายบ่จักอยู่ในวิทยุโทรทัศน์โทรศัพท์อินเทอร์เน็ต YouTube Facebook หยังก็มีหมดธรรมะ ไปหาไสบ้านถ้าบ่หาอยู่ในสติเจ้าของบ่หาอยู่ในหัวกบาลเจ้าของนี่ไปหาธรรมะสิไปเห็นบ่อยู่ในโทรศัพท์ก็เป็นธรรมะผู้อื่นเพิ่นเป็นธรรมะครูบาอาจารย์ ในหัวสมองเจ้าของนี่มันเป็นธรรมะเฮาในสติสตังในหูในตาจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นธรรมะเฮา ถ้าบ่เบิ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจสิเอาหยังมาปฏิบัติธรรมทองเฮ็ดหยังทองอายังโคเมกาโย มู่เจ้าทองจังไหลทองอายังโคเมกาโยอาจารย์ทองอาจารย์ทองบ่คือมู่เจ้าหรือมู่เจ้าทองบ่คืออาจารย์บ่อาจารย์ทองอายังโคเมกาโยกายของเรานี่แหละทรงจิตหมุนรอบกาย เกศาคือผม ทรงจิตมาเบิ่งผมโลมาคือขนขนมีอยู่ใส่ทรงจิตไปเบิ่งมัด ทรงไปเบิ่งจนฮอดคำเว้าสุดท้าย ของการพิจารณาอาการ32มันอยู่ใส่ในตับไตไส้พุงมันอยู่หม่องใดบ่จักคิดเข้าไปตัวเฮามันอยู่หม่องใดถ้าว่าตับว่าปอดเบิ่งเข้าไปพาศพซ่องยาสูบก็มีหูปอดหูหัวใจ ก็เบิ่งเข้าไปแนวใดมันเห็นมากก็เอามาเป็นครูเป็นอาจารย์ทันตัวมันจังสิเป็นนักภาวนา พิจารณาเบิ่งเบิดกายจากฝ่าเท้าขึ้นมาหาปลายผมจากปลายผมลงไปหาฝ่าเท้า มีสติสตังอยู่เบิดทุกหม่องทุกบอน ถ้าว่าภาวนาก็จะเป็นพระอรหันต์มันสิเป็นได้อยู่บ่ล่ะถ้ามันบ่ฮู้จักฟอกธาตุฟอกขันธ์บ่ฮู้จักพิจารณากาย มันสิเอาหยังมาฟอกธาตุฟอกขันธ์มันสิเอาหยังมาเฮ็ดเครื่องจิตเครื่องให้จิตให้ใจบริสุทธิ์ฟอกธาตุฟอกขันธ์ให้มันบริสุทธิ์ให้มันเป็นพระธาตุได้ มันบริสุทธิ์ก็ย้อนจิตบริสุทธิ์นี่ก็ไปฟอกธาตุธาตุก็จังบริสุทธิ์ ธรรมดาดินน้ำไฟลมมันเคยเป็นพระธาตุอยู่บ่มันก็บ่เป็นแล้วก็เอาความบริสุทธิ์ของจิตของธรรมนี่ตัวไปฟอกธาตุฟอกขันธ์ให้มันเป็นพระธาตุขึ้นมา พระพุทธเจ้าพระอรหันต์เพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นอยู่คู่มือนี่ก็บ่มีพระบรมสารีริกธาตุก็ได้กราบได้ไหว้พระอรหันตธาตุก็ได้กราบได้ไหว้ก็ออกมาจากร่างกายคือกายเฮานี่ตัวกายเพิ่นก็ได้เพิ่นก็ขอข้าวขอปนขอแก้วน้ำไทบ้านให้เมืองมากินมาฉันคือเฮานี่ตัว เพิ่นสิไปเอามาแต่ไสพระธาตุถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดเอาจิตบริสุทธิ์มาฟอกให้ธรรมบริสุทธิ์กายนี่ล่ะเป็นธรรมบริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์อยู่กายบริสุทธิ์อยู่จิตนี่ล่ะของบริสุทธิ์มันก็อยู่นี่บ่เชื่อว่าสิหอขึ้นไปเทิงสวรรค์หอขึ้นไปเทิงพรหมโลกไปฟอกอยู่พุ่นจังสิเป็นพระธาตุ ก็ฟอกอยู่หม่องอยู่หม่องเศร้าฟอกอยู่กับการเดินจงกรมนั่งสมาธิปฏิสังขาโยอัจฉมยานี่ตัว ฟอกอยู่ปัจเจเวกทั้งทีนี่ตัวให้มีสติอยู่นี่ตัว การฝึกการหัดมันก็เริ่มต้นจากการห่มผ้าจีวรการฉันบิณฑบาตการอยู่เสนาสนะการสันกีฬานะนี่ตัวเป็นพระก็เป็นอยู่หม่องนี่ตัวไปบิณฑบาตก้าวเดียวพุทโธไปบ่ ย่างไปออกไปบิณฑบาตมีพุทโธบ่ผมขนเล็บฟันหนังมีบ่ เบิ่งตั้งแต่ หนทองหนทางบางเดียวมันก็บ่พอเด้ถ้าบ่เบิ่งกายเจ้าของออกไปขอข้าวขอน้ำกิน ก็ต้องเบิ่งเจ้าของไปนำ เพิ่นว่าบิณฑบาตให้ย่างสำรวมเจ้าของก็สำรวมบ่ คุยโลกโลกเลขเลขไปนำแม่ออกแม่ตนย่องหันย่องนี่ถามเลขถามเบอร์กันไปสารพัดเป็นบ่ หรือสำรวมระวังมองตั้งแต่ในบาตรมองที่สัวแอกมองตั้งแต่ว่าสองว่าทางยางเป็นบ่ ง่วงหน้าง่วงหลังหนถ่ายหันหัวคุยกันไปหัวรอกันไปเป็นบ่ ไผเห็นแนวใดก็แก้ไขส่วนตัวของมันปฏิบัติบ่ถือธรรมถือวินัย ถ้าอยากเป็นพระอริยะมันก็ต้องเฮ็ดให้มันเป็นตั้งแต่จิตใจผิดตัวกายมันก็จังสิเป็น ของมันเป็นอยู่กายอยู่ใจนี่ถ้าจิตใจบ่เป็นมันก็บ่เป็นเนี่ยพระอริยะแปดจำพวกก็ได้ โสดาปัตติมรรคนี่ที่เข้ากระแสพระนิพพานกำลังเดินทางเข้ากระแสพระนิพพานสิเฮ็ดได้บ่ ถ้าเป็นโสดาปัตติมรรคได้มันก็บ่ตกนรกบ่เป็นเปรตบ่เป็นอสุรกายบ่เป็นเดรัจฉานสิเฮ็ดได้บ่ ผ้าจีวรขาดมื้อละ3เล่าผาดก็ย้อนตั้งแต่นักบวชนี่ตัวมันสิไปได้หยังถ้ามันบ่ประพฤติปฏิบัติบวชมา3 มื้อ 5 มื้อ 10 มื้อเดือน2 เดือนปี2 ปีบ่ฮู้จักหยังครูอาจารย์ก็บ่จักคือกันผู้บวชใหม่ก็เลยบ่ฮู้จักไปนำกันบ่มีผู้บอกผู้สอน ย่างไปย่างมานั่งไปนั่งมานอนไปนอนมาในมื้อหนึ่งคืนหนึ่งในวัดเอาไปมามันก็เป็นเดือนเป็นปีขึ้นมา ก็อยู่ไปอยู่ไปมันก็หลายพรรษาขึ้นมาเป็นครูเป็นอาจารย์เขาบ่ประพฤติปฏิบัติบ่ศึกษาบ่บอกบ่สอนบ่ พิจารณาไขควรไตร่ตรองมันก็ลอยไปลอยมาอยู่หั่นก็ลอยขึ้นลอยลงอยู่นี่ มันลอยอยู่นี่แล้วลอยลงนรกมันบ่ได้ลอยไปหม่องอื่นดอก เฮ็ดเอาบวชเอา ศึกษาเอาเจ้าของที่ตกนรกก็ยังบ่ฮู้จักอยู่ ว่าได้เจ้าของเป็นพระโยมเขามากราบบางที่โยมเขาเป็นพระโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลมากราบพระปุถุชนกราบเณรปุถุชนธรรมดาที่บ่บาปบ่ให้พระอริยามากราบ สมัยพุทธกาลเณรเป็นพระอรหันต์ก็ได้มากราบพระคือเก่าเป็นหยังเขาคือกราบเขาเป็นผู้น้อยนี่คือกันนะโยมเขาเป็นผู้น้อยเขามากราบพระพระเป็นโสดาบันก็บ่ได้โยมเขาเป็นโสดาบันสกีท่าข้าวแล้วเขามากราบก็ได้กราบเฉย เพราะว่าศีลเขาหน่อยเขาปฏิบัติธรรมของเขา เขาสูงกว่าพระกว่าเณรพุ่นน่ะถ้าเขาเฮ็ดได้ของเขาน่ะ บ่เชื่อว่าสิบ่เป็นศีลห้าก็เป็นอรหันต์ได้ศีลแปดก็เป็นอรหันต์ได้ศีล10ก็เป็นอรหันต์ได้ศีล227ก็เป็นอรหันต์ได้ เฮ็ดจังไดบัดเป็นพระเป็นสงฆ์แล้วบ่ประพฤติปฏิบัติสิไปเอาบวชเอาหยัง ถือไปขายลอตเตอรี่สิบ่ดีกว่าบ่มันจังบ่ได้เหือ <coughs> มันจังบ่ได้เหือแตกเหือแตนคือดำไห้ดำหน้า เดินจงกรมก็เดินคือกันกับหน้าพระคือกันเดินจงกรมจนเหือแตกเหือแตนก็ทำเฮ็ดหน้าคือกันแดดก็ได้ตากฝนก็ได้ตากเฮ็ดจังไดบ้านเดินจงกรมมันก็บ่มีหลังคาให้ก็เดินตากแดดตากฝนไป ก็บ่เฮ็ดก็บ่ได้บุญก็ย้อนจากได้บุญจังว่ามาบวชมาเฮียนมาประพฤติมาปฏิบัติ ถ้าบวชบ่ประพฤติปฏิบัติสิบวชไปหยัง คู่มือนี่คนบวชก็แหงหน่อยคนอยู่ได้ก็แหงยากบางที่20 30 พรรษาก็สึก เฮ็ดจังไดบวชมาปานนั้นล่ะภาวนาบ่ทันเป็นทันไป น้อยเนื้อจำใจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเพิ่นบ่ซอยเจ้าของบ่มีไผซอยไผได้ดอกคันเจ้าของบ่ซอยเจ้าของอัตหิอัตโนนาโถน่ะตนเป็นที่พึ่งของตน สิไปหวังเอาหยังพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอเอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งพระพุทธเจ้าก็นั่งยิ้มเฉยอยู่โต๊ะหมู่บูชาพุ่นน่ะบ่เห็นเพิ่นว่า ดีดีบ่เห็นเพิ่นว่าจักเทื่อธรรมังสรณังคัจฉามิก็ทำไปที่ธรรมบัดเช้าธรรมบัดแลง ธรรมตัวใดเคยออกมาจากนั้นเขียนหนังสือมายิ้มมาหัวมาให้กำลังใจอยู่บ่ก็บ่มีมิใช่เฮาขอเอาเพิ่นเป็นสรณะ พุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะทุติตติแม่ครั้งที่สองครั้งที่สามข้าพเจ้าก็ยังขอเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอเพิ่นเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเอาเพิ่นเป็นที่พึ่งเป็นสรณะแล้วก็ปฏิบัติให้มันสมเอา อาจเอาธรรมมากล่าวมาเว้ามาว่าสันตัวจะให้เพิ่นเอาเพิ่นมาเป็นสรณะก็ต้องเฮ็ดให้มันสมตัวเนาะ อันนี้ละย่างลอยไปลอยมากินแล้วก็นอนเบิ่งโทรทัศน์จนตาตูบตาโปเอาไปมาตาก็สิบอดทิ่มซื่อๆเบิ่งโทรทัศน์หลายก็ได้ ย้อนหยังย้อนมันบ่ปฏิบัติธรรม บ่จักภาพนั่นภาพนี้รูปนั่นรูปนี้เบิ่งหันกินแล้วก็นอนเบิ่งแต่เช้าจนสวยจนค่ำจนมืด ที่เดินจงกรมบ่มีที่นั่งสมาธิบ่มีมีแต่เฝ้าโทรทัศน์ว่าได้เข้าห้องปุ๊บ บางหม่องบางอ่อนเปิดแอร์เบิ่งหนังตั้งแต่เช้าจนค่ำกินข้าวเพลแล้วก็ไปเปิดแอร์เบิ่งโทรทัศน์นอนสนุกสุขสนาน ตายไปบ่ตกนรกมันก็ทนบ่ได้แล้วของมันบ่ปฏิบัติธรรมอิหยังเป็นอรรถเป็นธรรมจักจริงจักอย่างว่าเจ้าของอยู่ผู้เดียวสิบ่มีผู้หูผู้เห็นมันแม่นบ่ มันตัวผู้อื่นมันตัวใดตัวเจ้าของมันตัวบ่ได้ดอก ปฏิบัติธรรมแนวใดบวชเฮียนเขียนอ่านแนวใดเฮ็ดบ่ถือบ่ต้องมันก็เป็นของเจ้าของอยู่หั่นล่ะ มันบ่ได้ไปอยู่หม่องอื่นหม่องไกลดอกธรรมมันอยู่นำหัวกบาลเท่านี้ เอาทำนี่ล่ะยายสวย